ประวัติศาสตร์บางส่วนของกษัตริย์ล้านนาและเจ้าผู้ครองนครลำปางนครลำพูนนครเชียงใหม่ และทายาทผู้สืบสกุล เจ้าผู้ครองนครลำดับที่1วงเล็บครอบครัวประธานเจ้านายฝ่ายเหนือ ในอดีตที่ผ่านมาของดินแดนล้านนาหัวเมืองฝ่ายเหนือได้มีกษัตริย์และเจ้าผู้ครองนครเจ้าหลวงมาหลายพระองค์ในพระราชวงศ์ทิพย์จักราธิวงศ์ของแต่ละนครเช่นนครลำปางซึ่งก็คือพระเจ้าทิพย์ช้างพระเจ้ากาวิละพระเจ้าดวงทิพย์เจ้าอุปราชหมูล่าเจ้าหลวงยารังสีเจ้าราชวงศ์แก้วปราบเมรุเจ้าบุญยวาสวงศ์มานิตนครลำพูนซึ่งก็คือเจ้าดาราดิเรกรัตนไพโรจน์เจ้าอินทยงยศพลตรีเจ้าจักรคำขจรศักดิ์ นครเชียงใหม่ซึ่งก็คือพระเจ้ากาวิละพระเจ้าอินทวิชยานนท์พลตรีเจ้าแก้วนวรัตน์พลตรีเจ้าราชบุตรวงศ์ตะวันณเชียงใหม่ เจ้านายฝ่ายเหนือในพระราชวงศ์ทิพย์จักราธิวงศ์ทุกพระองค์และทุกท่านนั้นสืบเชื้อสายมาจากพ่อเจ้าทิพย์ช้างแห่งนครลำปางซึ่งเป็นกษัตริย์ต้นราชตระกูลณลำปางณลำพูนณเชียงใหม่ ในอดีตเจ้านายฝ่ายเหนือในล้านนาที่มีหน้าที่ปกครองนครนั้นจะมียศที่สำคัญที่สุดคือเจ้าขันห้าซึ่งก็คือ1เจ้าผู้ครองนคร2เจ้าอุปราช3เจ้าราชวงศ์4เจ้าบุรีรัตน์5เจ้าราชบุตรเจ้าทั้ง5ตำแหน่งนี้จะเป็นผู้รักษาปกครองบ้านเมืองไม่ว่าช่วงเกิดศึกสงครามก็จะรักษาบ้านเมืองไว้จากข้าศึกหรือช่วงที่บ้านเมืองสงบสุขก็จะพัฒนาบ้านเมือง ให้ประชาชนได้มีอาชีพและอยู่เย็นเป็นสุข ส่วนเจ้าที่ไม่มียศในเจ้าขันห้าจะถือว่าเป็นเจ้านายสามัญทั่วไปการที่เจ้านายทางเหนือนั้นจะได้ขึ้นเป็นเจ้าผู้ครองนครวงเล็บเจ้าหลวงตามธรรมเนียมนั้นจะต้องเป็นโอรสองค์แรกของเจ้าหลวงองค์ที่พิราลัยซึ่งส่วนมากก็คือเจ้าอุปราชและเจ้าราชวงศ์ตามลำดับหรือแล้วแต่เจ้าขันห้าทุกพระองค์จะเห็นสมควรเจ้าผู้ครองนครทุกพระองค์ได้ทำคุณงามความดีมาโดยตลอดและสู้รบเพื่อแผ่นดินล้านนามาไม่ให้เป็นเมืองขึ้นของประเทศอื่นยกตัวอย่างเช่นพระเจ้ากาวิละเจ้าผู้ครองนครลำปางวงเล็บโอรสในพระเจ้าทิพย์ช้างได้ยกทัพมาตีเมืองเชียงใหม่ซึ่งเป็น เมืองที่ชาวพม่ายึดไปประมาณ200ปีและหลังจากนั้นพระเจ้ากาวิละก็ขึ้นเป็นเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่พระองค์ที่หนึ่ง เห็นได้ว่าการที่พวกเราประชาชนทั่วไปได้มีอาชีพและธุรกิจการงานต่างๆก็เพราะพระองค์ท่านหากไม่ได้มีพระองค์ท่านประเทศไทยภาคเหนืออาจจะเป็นของประเทศอื่นๆไปแล้ว ความหมายของนามเจ้านายฝ่ายเหนือคือนามพระราชทานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระราชทานให้แก่ครอบครัวประธานทายาทเจ้าผู้ครองนครเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เสด็จมาที่คุ้มวงตะวันจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นคุ้มของพลตรีเจ้าราชบุตรวงตะวันในเชียงใหม่ ตั้งแต่อดีตการเรียกสมาชิกในครอบครัวของเจ้าผู้ครองนครวงเล็บเจ้าหลวงในพระราชวงศ์ทิพย์จักราธิวงศ์จะมีคำว่าเจ้านำหน้าชื่ออยู่เสมอซึ่งเป็นฐานันดรเช่นเจ้าทิพย์ช้างวงเล็บกษัตริย์ต้นตระกูลณลำปางเจ้าฟ้าชายแก้วเจ้าหลวงยารังสีสืบมาถึงรุ่นประธานราชตระกูลและทายาทบุตรหลานที่เป็นสายตรงเจ้าผู้ครองนครองค์สุดท้ายในปัจจุบัน ส่วนมากจะเรียกกันตามธรรมเนียมสืบมาเพื่อเป็นการให้เกียรติเจ้านายบุตรหลาน ในฐานะทายาทอดีตกษัตริย์ล้านนาและเจ้าผู้ครองนครในการเรียกเจ้านำหน้าชื่อของบุคคลในราชตระกูลนั้นจะถูกเรียกอย่างผิดๆอยู่บ่อยครั้งในปัจจุบันเพราะว่าไม่ใช่ทุกท่านที่ใช้นามสกุลณลำปางณลำพูนณเชียงใหม่จะเป็นผู้สืบสกุลลำดับที่1หรือเป็นครอบครัวบุตรหลานของผู้สืบสกุลลำดับที่1แม้กระทั่งในเว็บข่าวบางแห่ง ก็เขียนคำนำหน้าชื่อผิดธรรมเนียมทำให้ผู้อ่านเข้าใจผิดเพราะว่าผู้ที่เขียนอาจจะไม่เข้าใจเกี่ยวกับความเหมาะสมเพียงพอ หากว่ากันตามธรรมเนียมและความเหมาะสมนั้นคำเรียกนำหน้าชื่อว่าเจ้าเพื่อเป็นการเรียกให้เกียรติตามธรรมเนียมที่สืบมานั้นจะต้องเป็นครอบครัวของเจ้านายบุตรหลานและทายาทของเจ้าผู้ครองนครวงเล็บเจ้าหลวงพระองค์สุดท้ายและเจ้าขันห้าพระองค์สุดท้ายก่อนที่จะมีการเปลี่ยนระบอบการปกครองเท่านั้น สาเหตุที่เป็นเช่นนี้ขอยกตัวอย่างเช่นหากว่าบุคคลในปัจจุบันเป็นลูกหลานในสายของเจ้าผู้ครองนครพระองค์ต้นๆเช่นนครลำปางมีเจ้าผู้ครองนครเจ้าหลวง12พระองค์หรือเป็นลูกหลานในสายของน้องหรือญาติของเจ้าผู้ครองนครพระองค์ต้นๆหรือเป็นลูกหลานของสมาชิก ในตระกูลแต่ไม่ได้สืบมาจากตำแหน่งเจ้าขันห้าในสมัยเจ้าผู้ครองนครพระองค์นั้นๆจะเห็นได้ว่าผ่านมาหลายร้อยปีและหลายชั่วอายุคนแล้วตั้งแต่เจ้าผู้ครองนครพระองค์ต้นๆและบุตรหลานเหล่านั้นส่วนมากก็จะแต่งงานออกไปกับบุคคลนอกราชตระกูลทำให้บุคคลนั้นๆหากนับตามศักดิ์จะห่างจาก เจ้าผู้ครองนครวงเล็บเจ้าหลวงและเจ้าขันห้าเป็นอย่างมากและผ่านมาเป็น10 เจเนเรชั่นขึ้นไป สาเหตุนี้เองในวงเจ้านายฝ่ายเหนือและประชาชนชาวล้านนาตามธรรมเนียมจะนับทายาทบุตรหลานของเจ้าผู้ครองนคร วงเล็บเจ้าหลวงพระองค์สุดท้ายเป็นครอบครัวประธานเจ้านายฝ่ายเหนือวงเล็บครอบครัวประธานราชตระกูลหรือเรียกว่าผู้นำราชตระกูล จากที่กล่าวมาจะเห็นได้ถึงความแตกต่างระหว่างครอบครัวประธานเจ้านายฝ่ายเหนือกับลูกหลานเจ้านายฝ่ายเหนือสามัญทั่วไป หากไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองตามธรรมเนียมของพระราชวงศ์ทิพย์จักราธิวงศ์ครอบครัวในสายของเจ้าผู้ครองนครพระองค์สุดท้ายวงเล็บเจ้าหลวงพระองค์สุดท้ายและทายาทบุตรหลานในเจ้าขันห้าจะมีสิทธิ์ได้ขึ้นเป็นเจ้าผู้ครองนครพระองค์ต่อไปรวมถึงขึ้นเป็นเจ้าขันห้าตามลำดับชั้นยศ ส่วนมากในปัจจุบันนั้นครอบครัวของประธานเจ้านายฝ่ายเหนือที่เป็นสายตรงในเจ้าผู้ครองนครพระองค์สุดท้ายและเป็นครอบครัวทายาทบุตรหลานของผู้สืบสายสกุลลำดับที่หนึ่งจะไม่ค่อยออกงานต่างๆมากมายแต่จะช่วยเหลือประชาชนและมูลนิธิต่างๆอยู่เป็นประจำโดยไม่ประสงค์ออกนามจากที่ได้เห็นมาในปัจจุบันมีหลายมูลนิธิและกลุ่มต่างๆที่จัดตั้งขึ้นมา แต่ส่วนมากแล้วก็จะไม่ใช่มูลนิธิหรือกลุ่มที่ครอบครัวประธานเจ้านายฝ่ายเหนือจัดตั้งขึ้นหรือเป็นประธานในมูลนิธิหรือกลุ่มนั้นๆบ่อยครั้งที่ประชาชนคนรุ่นใหม่มักจะเข้าใจผิดว่าการที่บุคคลใด ที่เป็นประธานมูลนิธิหรือประธานกลุ่มต่างๆในปัจจุบันก็คงจะต้องเป็นผู้สืบราชตระกูลลำดับที่หนึ่งซึ่งความจริงแล้วส่วนมากคือไม่ใช่ การที่บุคคลใดเป็นประธานมูลนิธิที่เก่าแก่หรือประธานกลุ่มต่างๆไม่ได้หมายความว่าจะเป็นผู้สืบสกุลลำดับที่หนึ่งของราชตระกูลนั้นๆเพราะตามกฎหมายบุคคลใดก็สามารถจดทะเบียนมูลนิธิหรือจัดตั้งกลุ่มขึ้นมาเองได้ ในปัจจุบันนั้นจะเห็นได้ว่ามีหลายบุคคลที่นามสกุลณลำปาง ณลำพูน ณเชียงใหม่อยู่เป็นจำนวนมาก หนึ่งในสาเหตุก็เพราะว่าเจ้าผู้ครองนครและเจ้าขันห้าบางพระองค์ได้ให้ครอบครัวของผู้รับใช้ในคุ้มหรือวังของพระองค์ท่านใช้นามสกุลตามท่านเพื่อที่ว่าในสมัยก่อนคนที่มาจากเมืองอื่นๆ จะได้ทราบว่าเป็นคนของพระองค์จึงทำให้บุคคลเหล่านั้น ที่ได้นามสกุลไปใช้ ต่อมาได้มีลูกมีหลานในภายหลังจึงมีคนใช้นามสกุลทั้งสามนี้เป็นอย่างมาก แต่ในปัจจุบันถ้าหากจะกล่าวถึงครอบครัวของผู้สืบราชตระกูลลำดับที่หนึ่ง ประธานเจ้านายฝ่ายเหนือ คณะครอบครัวผู้นำราชตระกูล และทายาทของเจ้านายฝ่ายเหนือที่สืบต่อมาจากเจ้าผู้ครองนครพระองค์สุดท้ายกับชายาองค์แรกตามธรรมเนียมสายตรงในปัจจุบันนั้นจะมีอยู่3สาย3ครอบครัว วงเล็บนอกจากนี้จะไม่ใช่สายของประธานเจ้านายฝ่ายเหนือ และไม่ใช่ครอบครัวของเจ้านายบุตรหลานผู้สืบสายสกุล ราชตระกูลลำดับที่หนึ่งในปัจจุบัน ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ถ้าหากไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองทั้งสามสายครอบครัวนี้ ตามธรรมเนียมในพระราชวงศ์ทิพย์จักราธิวงศ์จะมีสิทธิ์ได้ขึ้นเป็นเจ้าผู้ครองนครและเจ้าขันห้าตามลำดับต่อจากเจ้าผู้ครองนครพระองค์ก่อน 1. ครอบครัวบุตรหลานเหลนของ พันเอกพระเพชรคีรีศรีราชสงครามเจ้าแก้วเมืองไทย ณ ลำปาง 2. ครอบครัวบุตรหลานเหลนของพลตรีเจ้าราชบุตรวงตะวันณเชียงใหม่ 3. ครอบครัวบุตรหลานเหลนของเจ้าหลวงจักรคำขจรศักดิ์ณลำพูน หมายเหตุ เจ้าผู้ครองนครจะมีแม่เจ้าเป็นภริยาเอกหนึ่งท่าน และมีหม่อมเป็นภริยารอง ครอบครัวผู้สืบสกุลเจ้าผู้ครองนครลำดับที่หนึ่งนั้น ตามธรรมเนียมจะนับบุตรหลานเหลนสืบไปจากแม่เจ้า ภริยาเอกของเจ้าผู้ครองนครพระองค์สุดท้ายเท่านั้น ประวัติโดยย่อของผู้สืบสกุล ราชตระกูลณลำปาง พันเอกพระเพชรคีรีศรีราชสงคราม เจ้าแก้วเมืองไทยณลำปาง ท่านเป็นราชบุตรองค์โตในพลตำรวจตรีเจ้าราชวงศ์แก้วปราบเมรุ ณลำปาง เจ้าราชวงศ์แก้วปราบเมรุตามลำดับธรรมเนียมลำดับชั้นยศ ในเจ้าขันห้าและความถูกต้องรวมถึงธรรมเนียมล้านนาท่านคือเจ้าผู้ครองนครลำปางต่อจากเจ้าหลวงพระองค์ก่อน พระองค์ท่านเป็นผู้นำของเจ้านายฝ่ายเหนือราชตระกูลณลำปาง และเป็นผู้ก่อตั้งกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 รวมถึงเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 พระองค์แรก ซึ่งจะเป็นผู้บังคับบัญชาของตำรวจทั่วทั้งภาคเหนือ พลตำรวจตรีเจ้าราชวงศ์แก้วปราบเมรุณลำปาง ยังบริจาคที่ดินให้เป็นที่ตั้งของกองกำกับการตำรวจในสมัยนั้น ต่อมาพระองค์ท่านได้สืบตำแหน่งผู้นำราชตระกูลณลำปาง และสืบเครื่องราชอิสริยาภรณ์ต่อมาถึงราชบุตรของท่าน พันเอกพระเพชรคีรีศรีราชสงคราม เจ้าแก้วเมืองไทยณลำปาง เป็นอดีตผู้นำราชตระกูลณลำปาง และเป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา และเป็นผู้บังคับกองพันทหารบกจังหวัดลำปาง รวมถึงเป็นสมาชิกวุฒิสภาในสมัยนั้น ท่านเป็นประธานเจ้านายฝ่ายเหนือจังหวัดลำปางที่ข้าราชการและประชาชนทั่วไปนับถือเป็นอย่างมาก ในทุกๆปีข้าราชการต่างๆในจังหวัดลำปางและจังหวัดใกล้เคียงรวมถึงประชาชนทั่วไปทั้งจังหวัดลำปางจะมาดำหัวท่านและภริยาของท่านซึ่งมีนามว่าเจ้าจำรัสศรีณลำปาง ที่คุ้มพระเพชรคีรีศรีราชสงครามที่ตั้งอยู่บนถนนจามเทวีซึ่งในปัจจุบันที่ดินได้ตกทอดมาถึงทายาทของท่านตามกฎหมายมรดกซึ่งหนึ่งในสายครอบครัวของท่านก็คือเจ้ายานังศรีณลำปางท่านอารีณลำปางเจ้าจุฑารัตน์วงเล็บณลำปางและพ่อเลี้ยงเจ้าธนพัฒน์เกียรติเลิศพงษาวงเล็บณลำปาง ประวัติโดยย่อของผู้สืบสกุลราชตระกูลณเชียงใหม่ พลตรีเจ้าราชบุตรวงตะวันณเชียงใหม่พระองค์ท่านเป็นราชบุตรในชายาภรรยาองค์แรกที่มียศเป็นชายาหรือแม่เจ้าของพลตรีเจ้าแก้วนวรัตน์เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่พระองค์สุดท้ายสืบต่อมาถึงธิดาของท่านคือ คุณหญิงเจ้าพงแก้วณลำพูนวงเล็บณเชียงใหม่ ธิดาในพลตรีเจ้าราชบุตรวงตะวันณเชียงใหม่คุณหญิงเจ้าพงแก้วเป็นหลานสายตรงของเจ้าแก้วนวรัตน์เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่กับแม่เจ้าจำรีวงศ์ชายาองค์แรกภริยาเอกของเจ้าหลวงและเป็นอดีตผู้นำของเจ้านายฝ่ายเหนือจังหวัดเชียงใหม่ เพราะท่านเป็นธิดาของราชบุตรในเจ้าแก้วนวรัตน์เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์สุดท้ายสืบต่อมาถึงท่านเจ้าสักจรณลำพูนวงเล็บณเชียงใหม่ ท่านเป็นราชบุตรของเจ้าพัฒนาณลำพูน ซึ่งเป็นราชบุตรของเจ้าหลวงจากคำขจรศักดิ์เจ้าผู้ครองนครลำพูนพระองค์สุดท้ายกับคุณหญิงเจ้าพงแก้วณลำพูนวงเล็บณเชียงใหม่เจ้าศักดิ์ขจรท่านเป็นหลานตาสายตรงของพลตรีเจ้าราชบุตรวงตะวันณเชียงใหม่และเป็นเหลนสายตรงของพลตรีเจ้าแก้วนวรัตน์เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่กับแม่เจ้าจำรีวงศ์ภริยาเอกองค์ที่หนึ่งของเจ้าหลวง เจ้าศักดิ์ขจรณลำพูนวงเล็บณเชียงใหม่มีทั้งบิดาและมารดาที่มีเชื้อสายเจ้าผู้ครองนครลำดับที่หนึ่ง ในปัจจุบันมีไม่มากที่เจ้านายฝ่ายเหนือจะมีทั้งบิดาและมารดาที่มีเชื้อสายเจ้าหลวงพระองค์สุดท้ายทั้งคู่ซึ่งตามธรรมเนียมแล้วท่านเป็นเจ้านายฝ่ายเหนือที่มีเชื้อสายเจ้ามากที่สุดในปัจจุบันของจังหวัดเชียงใหม่และลำพูนและถ้าหากไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองพลตรีเจ้าราชบุตรวงตะวันณเชียงใหม่ จะได้ขึ้นเป็นเจ้าผู้ครองนครต่อจากพลตรี เจ้าแก้วนรัตน์และสืบมาถึงทายาทบุตรหลานต่อไป ประธานเจ้านายฝ่ายเหนือผู้สืบสกุลของราชตระกูลณลำปางณลำพูนณเชียงใหม่ ที่เข้าในพิธีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ในปีพุทธศักราช 2493 มีนามว่า ลำดับที่ 1 พันเอกพระเพชรคีรีศรีราชสงครามเจ้าแก้วเมืองไทยณลำปางท่านเป็นบิดาของเจ้ายานังศรีณลำปางและเป็นเจ้าทวดของท่านพ่อเลี้ยงเจ้าธนพัฒน์เกียรติเลิศพงษาวงเล็บณลำปางลำดับที่ 2 เจ้าราชบุตรวงตะวันณเชียงใหม่ ท่านเป็นบิดาของคุณหญิงเจ้าพงแก้วณลำพูนณเชียงใหม่และเป็นเจ้าตาของท่านเจ้าสักจรณลำพูนณเชียงใหม่ลำดับที่ 3 เจ้าพงธาดาณลำพูนประธานเจ้านายฝ่ายเหนือทั้ง3ท่านคือบรรพบุรุษในสายของผู้นำเจ้านายฝ่ายเหนือในปัจจุบันปี 2568 สืบไป หมายเหตุจะเห็นได้ว่าผู้สืบสกุลลำดับที่1ของทั้ง3จังหวัดมีเพียง3ครอบครัวเท่านั้นและทายาทของทั้ง3ครอบครัวนี้ ประธานเจ้านายฝ่ายเหนือครอบครัวประธานราชตระกูลในปัจจุบันผู้สืบสายสกุลลำดับที่หนึ่งนั้นส่วนมากจะมีเจ้าปู่เจ้าตาเจ้าทวดเป็นเจ้าผู้ครองนครพระองค์สุดท้าย และหรือเจ้าราชวงศ์เจ้าราชบุตรพระองค์สุดท้ายวงเล็บต้องเป็นทายาทที่เป็นสายของชายาองค์แรกซึ่งทั้งสามตำแหน่งนี้อยู่ในเจ้าขันห้าที่ได้รับแต่งตั้งมา หลังเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองตามหลักการที่ถูกต้องและธรรมเนียมล้านนา จะนับสมาชิกครอบครัวประธานราชตระกูลทุกท่านในสายครอบครัวที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ให้เป็นผู้สืบสกุลในฐานะครอบครัวผู้สืบสกุลลำดับที่ 1 ในปัจจุบันครอบครัวในสายของผู้สืบสกุลมีนามว่าเจ้ายารังสีณลำปางเจ้าจุฑรัตน์วงเล็บณลำปาง พ่อเลี้ยงเจ้าธนภัทรเกียรติเลิศพงษาวงเล็บณลำปางเจ้าศรีสุดามันประเสริฐเจ้าวันดามันประเสริฐเจ้าชัยแก้วณลำปางเจ้าสักจรณลำพูนและอีกหลายท่าน ปัจจุบันครอบครัวประธานเจ้านายฝ่ายเหนือยังสืบเชื้อสายต้นราชตระกูลมาจากเจ้าผู้ครองนครบุรีรัมย์และเจ้าพญามหานรงค์สิงห์ทองมีนามว่าท่านอารีณลำปางเจ้าจุฑรัตน์วงเล็บณลำปางพ่อเลี้ยงเจ้าธนภัทรเกียรติเลิศพงษาวงเล็บณลำปาง เจ้าศรีสุดามันประเสริฐเจ้าวันดามันประเสริฐ หมายเหตุ บางท่านที่กล่าวถึงอาจจะมีพี่น้องแต่ขอกล่าวโดยย่อเฉพาะท่านที่ได้ทำคุณงามความดีเพื่อสังคมและเป็นที่รู้จักในวงสังคม ข้อมูลทั้งหมดนี้คือความจริงครับ สุดท้ายนี้ขอเชิญชวนให้ผู้ฟังทุกท่านมาเที่ยวจังหวัดลำปางจังหวัดลำพูนและจังหวัดเชียงใหม่เพื่อชมโบราณสถานต่างๆและวัดที่มีความขลังและงดงามเป็นอย่างมาก ขอบคุณครับ